โดยได้รับการออกแบบเพื่อใช้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เห็นคอลเลคชันนี้ในรายการอื่นๆ ผมหาได้แค่ 3 เวอร์ชันซึ่งอาจจะตกหล่นคำตอบครับ นั่นก็คือ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด EP ที่ 52 นะครับ ในช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมานะฮะ Puma ได้เปิดตัวคอลเลคชันหลักนะครับในชื่อว่า Under the Light ในวันที่ 1 ตุลาปี 2021 มาในชุดสี Green Grey Electro Aqua แล้วก็ Spellbound เปิดตัวพร้อมกันทั้ง2ไซโลนั่นก็คือ Future Z 1.2 แล้วก็ Ultra 1.3 โดยได้รับการออกแบบเพื่อใช้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เห็นคอลเลคชันนี้ในรายการอื่นๆนะครับ และเช่นเคยครับในทั้ง2ไซโลไม่มีการอัปเกรดทางเทคนิคใดๆนะครับ ในส่วนของ Future Z 1.2 เนี่ยเราจะเห็นเทคโนโลยีหลักๆนะครับอาทิเช่น Fusion Fit Plus นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวไซโลนี้ หรือพื้นรองเท้าที่ได้รับการออกแบบเป็นรูปตัว Z หรือทาง Ultra 1.3 เนี่ยก็จะโดดเด่นในตัวเทคโนโลยี Matrix Evo นะครับที่มีความโปร่ง และก็น้ำหนักเบา นี่คือเทคโนโลยีคร่าวๆของทั้ง2ไซโลนั่นเอง Puma Future Z 1.2 ในคอลเลคชันนี้นะฮะ ผมหาได้ทั้งหมดอยู่ 3 เวอร์ชันนะครับ นั่นได้แก่ Z 1.2 Z 2.2 แล้วก็ Z 3.2 ซึ่งตัวเลขเวอร์ชันหรือว่าตัว Generation เนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ชุดสีหลักๆ นั่นก็คือ Green Glare Electro Aqua Spellbound โดยมีเทคโนโลยีหลักๆ นั่นก็คือ Upper Z 1.2 ยังคงใช้เป็นตัวเทคโนโลยี Evoknit Pro นะครับ เป็นตัวผ้าถักทั้งชุด ส่วนตัวรองตั้งแต่ 2.2 ถึง 3.2 เนี่ย ก็จะปรับมาใช้เป็นตัวหนังสังเคราะห์ บวกกับการตัดเย็บไล่ระดับลงไปนะครับ อาจจะเป็นพวกผ้ายืดอะไรต่างๆนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ บนตัว upper เนี่ยยังมีผิวสัมผัสที่ช่วยเสริมในเรื่องการสัมผัสลูกฟุตบอล โดยในแต่ละเวอร์ชันมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ เช่นผิวสัมผัสของตัวท็อปกับตัวรองเนี่ยลักษณะความลึกตื้นหนาบางอะไรต่างๆ มันก็จะแตกต่างกันด้วยวัสดุด้วยนะครับ เทคโนโลยีถัดมาครับก็คือ Grip Control Pro นะครับใช้ในการควบคุมลูกฟุตบอลได้อย่างเหมาะสมทุกสภาพอากาศ มีเฉพาะแค่ตัว Z 1.2 และก็ Z 2.2 เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว Fusion Fit Plus พัฒนามาจากตัว Net Fit ใน Generation เก่า ปรับให้มีความกระชับเข้ากับรูปเท้านะครับ โดยเราจะจำแนกเกรดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวท็อป Z 1.2 เนี่ยใช้ตัว Fusion Fit Plus Z 2.2 แล้วก็ 3.2 นะครับ จะใช้เป็นตัว Fusion Fit แบบธรรมดา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วก็คือตัวแถบรัดของ Z 1.2 แล้วก็ตัวรองอย่าง 2.2 เนี่ยที่มันมีดีไซน์ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ แต่เขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีตัวเดียวกัน สามารถย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ได้เช่นเคยนะครับ ในช่วงของดีไซน์เนาะ ส่วนตัว collar หรือว่าตัวหุ้มข้อ เช่นเคยครับ ตัวท็อปยังคงใช้เป็นตัวเทคโนโลยีเดียวกับตัว Upper ก็คือ Evoknit Pro ในส่วนของตัวรองนะครับ ทั้ง 2 ตัวอาจจะใช้คุณภาพของตัวผ้าถักการตัดเย็บที่ไม่ใช้แบบชิ้นเดียวนะครับ อาจจะเป็นการแยกส่วนอะไรทำนองนี้นะครับ ตาม range ของราคานะครับ ถัดมาในส่วนของการดีไซน์ครับ ในคอลเลคชันนี้ของ Future Z 1.2 เนี่ย มาโดยชุดสีที่แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ เราจะเห็นได้เลยตามรูปภาพนั่นก็คือส่วนต้นตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายนะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ รูปแบบเดิมเหมือนกันทั้ง 3 เวอร์ชันนะครับ มันคล้ายๆกันหน่อย แตกต่างในเรื่องของรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทนสี หรือว่ากราฟิกบนตัวรองเท้านะครับ รวมไปถึงตัวผิวสัมผัสบนตัว upper อีกด้วยนะครับ ตัดมาที่ข้างเท้าด้านในนะครับ เป็นจุดขายของไซโลนี้หรือว่าซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือตัวเทคที่เขียนคำว่า Future นะฮะ ในคอลเลคชันนี้นะฮะจะใช้เป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ในแต่ละเวอร์ชันนะครับมันก็จะมีเท็กซ์ของตัวเทคโนโลยีต่างๆนะฮะแปะไว้บริเวณข้างส้นเท้าอีกด้วยนะครับ ตัวท็อปก็จะมี Fusion Fit Plus Evo Knit Pro รวมไปถึง Grip Control Pro ตัวรองนะครับ Fusion Fit แล้วก็ Grip Control Pro เฉยๆอะไรทำนองนี้นะครับ ถัดมาครับ Insole หรือว่าภายในนะฮะ ตัวท็อปหรือว่าตัว Z 1.2 เนี่ยยังคงใช้เป็นเทคโนโลยี Nano Grip เป็นพื้นผิวตรงแผ่น soft หรือว่าแผ่นพื้นรองเท้าเนี่ยที่จะช่วยยึดให้ตัวเท้าไม่ลื่นไถลเวลาเราใช้ความเร็วนั่นเอง เช่นเคยครับจะมีเฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้น ส่วนตัว heel counter หรือว่าด้านหลัง ภาพรวมจะยืนพื้นด้วยสีครามในเฉดที่แตกต่างกันแต่ละเวอร์ชันบวกกับกราฟิกลายเส้นสีฟ้านะครับ และปิดท้ายด้วยการประทับตาโลโก้ Puma สีขาวใหญ่ๆนะครับ เทคโนโลยีตัวสุดท้ายนั่นคือชุดพื้นนะครับ Dynamic Motion System ออกแบบเป็นรูปตัว Z แบบชิ้นเดียว รองรับการเคลื่อนไหว แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวของนักเตะ และก็ใช้ชุดปุ่มแบบ FG แล้วก็ AG ที่เล่นได้ทั้งหญ้าจริง แล้วก็หญ้าเทียมนะครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับมันจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ระหว่างกลางหรือว่าตัวแกนหลักตัวท็อปจะมีความเล็กกว่า ซึ่งตัวรองทั้งสองนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายกันยกเว้นในเรื่องเฉดสีเท่านั้น สุดท้ายครับราคาณวันเปิดตัวครับ Z 1.2 เปิดตัวที่ 7,999 บาท 2.2 อยู่ที่ 5,999 บาท สุดท้ายครับ 3.2 เปิดตัวที่ 4,999 บาทนั่นเองนะครับไซโลถัดมาครับนั่นก็คือ Puma Ultra 1.3 มีทั้งหมดอยู่ 3 เวอร์ชันนั่นได้แก่ Ultra 1.3 2.3 และก็ 3.3 นะครับ ซึ่งผมหาได้เท่านี้จริงๆนะฮะ อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ Upper ครับ ตัวท็อปยังคงใช้เป็นตัวเทคโนโลยี Matrix Evo นะครับ เป็นเส้นด้ายที่ถักทอเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงกับตัว collar ในส่วนตัวรองครับ 2.3 ใช้โครงสร้างคล้ายกันนะฮะ โดยจะใช้ชื่อเทคโนโลยีว่า Matrix Pro ส่วนตัว Ultra 3.3 เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้เป็นผ้าทอในเกรดอะไรนะครับ แต่เขาใช้ชื่อเทคโนโลยีว่า Matrix Mat ซึ่งเป็นเหมือนกับหนังสังเคราะห์ผสมกับตัวผ้ายืดบริเวณ collar และก็เช่นเคยครับ เคลือบเทคโนโลยี Grip Control Pro นะฮะคุมได้ทุกสภาพอากาศนั่นเอง มีเฉพาะแค่ตัว Ultra 1.3 และก็ 2.3 เช่นเคยครับ ก็คือตัวท็อปกับตัวรองนั่นเองนะฮะ ที่สำคัญ ทั้ง2ตัวทั้ง 2 เกรดเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ในส่วนของการดีไซน์นะครับหลักๆในคอลเลคชันนี้ของ Ultra 1.3 เนี่ยจะคุมธีมไปด้วยสีเขียวนะครับ โดยจะมีกราฟิกนะครับลายเส้นสีฟ้าเขียวมันจะทับกับตัวสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ โดยให้รายละเอียดที่แตกต่างกันนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าความโปร่งความทึบหรือว่าดีไซน์รายละเอียดเนี่ยแตกต่างกันทั้ง 3 ซึ่งในรูปสีอาจจะเพี้ยนหน่อยๆนะครับ ตัวจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับในส่วนของด้านข้างหรือว่าด้านข้างส้นเท้า ด้านนอกเนี่ยก็จะมีเทคคำว่า Ultra ติดอยู่บริเวณนั้นนะครับ รวมถึงเกาะกันแทกหรือว่าตัวชุดพื้นที่จะมีความเหลื่อมล้ำไม่ใช่ใช้คำว่าเหลื่อมล้ำเลยก็คือเหลื่อมขึ้นมานิดนึงนะครับ ถัดมาในส่วนข้างเท้าด้านในนะครับมีเท็กซ์ตัวเทคโนโลยีต่างๆ ในแต่ละเวอร์ชันคล้ายๆกับตัว Future Z ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวท็อปก็มี Matrix Evo Grip Control Pro แล้วก็ Speed Case ส่วนตัว Ultra 2.2 หรือตัวรองเนี่ยมี Matrix Pro แล้วก็ Grip Control Pro เช่นกัน ส่วนตัวรองบ๊วยจะใช้ตัว Grip Control ธรรมดา แล้วก็ Speed Case เหมือนกันนั่นเองนะครับ ภายในของไซโลนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Future Z ที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือมีเทคโนโลยี Nano Grip นะครับ เป็นพื้นผิวแผ่น soft ส่วนตัวเกาะกันกระแทกหรือว่าด้านหลังส้นเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวโลโก้ Puma เหมือนกับตัว Future Z ก่อนหน้านี้ โดยทั้ง3เนี่ยจะเน้นเป็นตัวสีครามเฉดที่เข้มตัดกับตัวสีเขียวของตัวชุดพื้น และในส่วนสุดท้ายครับก็คือชุดพื้น Speed Unit ผสมผสานกับตัว P-Back Technology นะครับเป็นชุดพื้นที่มีดีไซน์แบบ 2 ชิ้น โดยด้านหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับเดือยที่คล้ายกับรองเท้าวิ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการเร่ง speed การเจาะแล้วเราแบบเร่งอะไรทำนองนี้นะครับ พร้อมกับชุดปุ่มแบบ FG แล้วก็ AG นั่นเอง ซึ่งตัวชุดพื้นนี้นะฮะได้ใช้สืบต่อมาตั้งแต่ Ultra 1.1 เลยก็ว่าได้นะครับ โดยในคอลเลคชันนี้นะฮะได้ใช้ดีไซน์ตัวชุดพื้นแบบเดียวกันทั้งหมดบวกกับชุดปุ่มแบบ part size ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ในส่วนของเรื่องวัสดุนี่ครับผมไม่มั่นใจว่ามันจะใช้เกรดต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นตัวจริงของทั้ง 3 เวอร์ชันนะครับ ยังไงก็ถ้าใครเคยเห็นแล้วสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาณวันเปิดตัวครับทั้ง 3 เวอร์ชันเนี่ยคล้ายกับตัว Future Z ก่อนหน้านี้เลยนั่นก็คือตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ 7,999 บาท 2.3 หรือว่าตัวรองเนี่ย 5,999 บาท และตัวสุดท้ายครับ 3.3 อยู่ที่ 4,999 บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของนักเตะที่สวมใส่สตั๊ดใน Collection Under the Light Future Z 1.2 ครับ มีเนมันยามาติชจาก Manchester United โรเบโอ เบคแฮมจากอินเตอร์ไมอามี่ เดวิด โอมิลาบูจากคริสตัลพาเลซในส่วนของไซโล Ultra 1.3 นะครับ มีคิงส์ลีย์โคมองจากบาเยิร์นมิวนิก ราฟาเอล วารานจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเตฟาน ซาวิชจากแอตเลติโกมาดริด และก็อเล็กซานดราซินเชนโกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ สรุปเพิ่มเติมของ Puma Under the Light เปิดตัวในวันที่ 1 ตุลาปี 2021 มาในชุดสี Green Grey Alex Aqua แล้วก็ Swell Brown โดยในคอลเลคชันนี้นะครับประกอบไปด้วย 2 ไซโลหลักๆ นั่นก็คือ Future Z 1.2 แล้วก็ Ultra 1.3 ซึ่งปกติแล้วนะครับในคอลเลคชันของ Puma เนี่ยหลักๆ มันจะมีอยู่ไซโลละ 4 เวอร์ชันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Future Z 1.2 หากมี 4 เวอร์ชันก็จะเป็น 1.2 2.2 3.2 และ 4.2 นั่นเองนะครับ แต่ในคอลเลคชันนี้ผมหาได้แค่ 3 เวอร์ชันซึ่งอาจจะตกหล่น หรือจริงๆ แล้วมันอาจจะมีแค่ 3 เวอร์ชันเท่านั้น ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะฮะ ตกหล่นยังไงต้องขออภัยไปด้วยนะครับ และนี่คือข้อมูลแบบเจาะตื้นสำหรับ Puma Under the Light Pack ปี 2021 ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัยว่า อันนี้มันปี 2022 ใกล้จะปี 2023 แล้วทำไม you เพิ่งทำของปี 2021 คำตอบครับ นั่นก็คือผมทำรูปไปแล้ว ผมทำรูปประกอบทำข้อมูลต่างๆ พอมันมีเวลาว่างผมก็เลยพยายามไล่ลงคลิปไล่ทำคลิปเก่าๆนะครับ สุดท้ายครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับของ Football Moment ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังรอแล้วก็ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ